สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รอบรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ค่ะ ราชมงคลกาฬสินธุ์เป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 500 ไร่ ริมถนนสายกาฬสินธุ์สกลนคร อยู่ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณ 3 กิโลเมตร ราชมงคลกาฬสินธุ์มีประวัติความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อปีพุทธศักราช 2548 เดิมรู้จักกันในนามสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งเป็นสถาบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนาม และได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎและดวงตราพระราชลัญจกร อันเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ มาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย
ด้วยวิสัยทัศน์ของราชมงคลกาฬสินธุ์ที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาด้วยการบริหารจัดการตามมาตรฐานสากล เพื่อสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร และอุตสาหกรรมบริการที่มีคุณภาพนำความรู้สู่สังคม ราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา เพื่อรองรับความต้องการของชุมชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่สนใจศึกษาต่อในสาขาวิชาต่างๆ เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ออกไปรับใช้สังคมอย่างต่อเนื่อง ราชมงคลกาฬสินธุ์มีพันธกิจทั้งหมด 5 ด้านดังนี้ค่ะ
1. จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาบนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยราชมงคลกาฬสินธุ์มีการจัดการเรียนการสอนเป็น2คณะวิชาคือ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร และคณะเทคโนโลยีสังคม เปิดรับนักศึกษาทั้ง3ระดับดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร ประกอบด้วย 9 สาขาวิชาคือ 1. สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ 2. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ 3. สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช 4. สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง 5. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร 6. สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล 7. สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ 8. สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ และ 9. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสังคมซึ่งประกอบด้วย 6 สาขาวิชาคือ 1. สาขาวิชาการจัดการ 2. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. สาขาวิชามนุษยศาสตร์ 4. สาขาวิชาสังคมศาสตร์ 5. สาขาวิชาการบัญชี และ 6. สาขาวิชาการตลาด 2. สร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรม ที่สามารถถ่ายทอดและสร้างมูลค่าเพิ่ม แก่ภาคเกษตรและบริการ ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้เน้นการสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษามีความชำนาญ ความเชี่ยวชาญ ในเชิงปฏิบัติการ ที่มีคุณภาพอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยราชมงคลกาฬสินธุ์ได้จัดตั้งศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ ตั้งอยู่ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำการทดลองทางด้านการวิจัย เทคโนโลยี และการเกษตร ของคณาจารย์ และนักศึกษา 3. ให้บริการวิชาการ เพื่อพัฒนา วิจัย และให้ความรู้แก่ชุมชนและท้องถิ่น ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ให้การส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการวิจัย การเกษตร และอุตสาหกรรม เช่น การให้บริการทางวิชาการในเรื่องการเลี้ยงกบ 3 สายพันธุ์ การแปลงเพศกบ ตลอดจนการใช้ฮอร์โมนช่วยเร่งการเติบโตของกบและปลา อีกทั้งยังจัดตั้งคลินิกเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร เพื่อออกให้บริการความรู้ และวิธีการทางการเกษตรแก่ชุมชนได้อย่างทั่วถึง 4. การทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าต่อชุมชนและท้องถิ่น ชาวราชมงคลกาฬสินธุ์มีความภาคภูมิใจ ร่วมสืบสาน อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน โดยร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ การแสดงโปงลาง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของชาวกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นการถือได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ให้มีความคงอยู่สืบไป 5. บริหารจัดการตามหลักมาตรฐานสากล เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัย ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพตามมาตรฐาน ISO ทั้งระบบ และได้ประสานความร่วมมือทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยต่างๆ ในต่างประเทศ ดังจะเห็นได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์มีความพร้อมในการบริหารจัดการองค์กรร่วมกับการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น
นอกจากการให้บริการด้านการศึกษาแล้ว ราชมงคลกาฬสินธุ์ยังพัฒนากำลังคนให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพ มุ่งมั่นพัฒนางานต่างๆ อย่างเป็นระบบ สร้างความพร้อมทางด้านบุคลากรสายผู้สอน และสายสนับสนุน บรรยากาศในการเรียน สื่อการเรียนการสอน และเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีความทันสมัย มีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ
กว่า 7 ทศวรรษที่ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ก่อตั้งขึ้น เราได้มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่มีความพร้อม ราชมงคลกาฬสินธุ์มีมาตรฐานและคุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีคณาจารย์ และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยี บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และบริการที่มีคุณภาพ นำความรู้สู่สังคม ดังปรัชญาที่ว่า ราชมงคลสร้างคนสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี